คู่รักไฮโซ ใช้ชีวิตไม่ติดหรู แม้รวยระดับประเทศ เป็นคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักแถมทัศนคติดีมากๆสำหรับคู่ของผู้จัดสาวตู่ปิยวดี ทายาทช่องสามและมาวินทวีผล หลังเปิดตัวคบหาดูใจมานานฝ่าฟันทุกคำครหา และอุปสรรคมาตลอด จนวันนี้แต่งงานกันแล้ว แถมตอนนี้ทั้งคู่ยังได้ควักเงินแปะหลักซื้อบ้านหลังโตเป็นเรือนหอสุดยิ่งใหญ่ไว้รอลูกๆค่ะ แม้ว่าฝ่ายหญิงนั้นจะร่ำรวยเป็นทายาทของตระกูลใหญ่ระดับประเทศ จนมีคนถามว่ารวยขนาดนี้ทำไมไม่ปลูกบ้านหลังใหญ่ เรื่องนี้คุณตู่บอกว่าทุกอย่างระหว่างเธอกับสามีนั้นต้องหารครึ่งหมด ดังนั้นการตัดสินใจซื้อบ้านสักหลัง ก็ต้องอยู่ในจุดที่สามีสามารถจ่ายไหวด้วยเช่นกัน และที่สำคัญวันหนึ่งถ้าทั้งคู่มีลูกก็จะสามารถบอกลูกได้ว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พ่อแม่ช่วยกันสร้างนะ อยากให้ลูกภูมิใจในตัวทั้งพ่อและแม่ค่ะ และใจจริงนั้นไม่ได้อยากมีบ้านที่หลังใหญ่อะไรมาก เพราะเราดูแลไม่ทั่วถึง ซึ่งสมัยนี้ก็หาคนที่มาดูแลบ้านที่ไว้ใจได้ก็ยากมากๆเช่นกัน